ได้น้ำยา <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะวันนี้ก็อยู่กับเกม Tom and Jerry อีกแล้วนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยคราวนี้มาแนะนำตัวละครอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ทำการทำอีสเตอร์เอกด้วยนะฮะ สร้างห้องตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะเพื่อนก็มาสาย <laughs> เพื่อนจะมาสาย ผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุด อีสเตอร์เอกแรกเลยเดี๋ยวขอคิดก่อน บ้านคลาสสิก แล้วคลาสสิกต้องใช้แมวแฮะ อ่ะภาษาลาตีมาได้ฮะได้ ไปกันเลยฮะ โอเค ต่อไปที่เราจะเล่นในวันนี้ จุดแต่เจอรี่กัน อ้าว โอเค พี่ไม่ชอบค้างจริง รู้สึกว่าไม่ว่าชอบค้างจริงไอ้ มันเนี่ย ส่งมาตอนมันจะส่งอะไรมันนักหนาเนี่ย ไหนจะส่งมาอีก เอาคลิปมาเลยนะ อีสเตอร์เอกในแบบนี้นะเป็นอีสเตอร์เอกที่เกี่ยวกับไอ้นู้นด้วยนะแบบว่ามี quest มันด้วยนะก็คือให้เปิดประตูนะ2-3 ครั้งไม่ก็หนึ่งครั้งอะไร เอาใช่ไหมแมว แมวอุ้ย เอ้า โอเคฮะมันไม่มีกี่ได้นี่เอาดิเอาไปด้วย จะไม่ได้อย่างนั้นก็ได้แนะนำตัวละครทั้งสองตัวนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิป Roblox ดีกว่า Roblox ด่านแว็กกี้ ด่านพ่อมดปรุงยาอะไร สอนหาวัตถุดิบให้นะ ใครที่หาวัตถุดิบไม่ได้ สอนให้หมดเลยนะ อันง่ายๆก็สอนนะ อันนี้หาง่ายติดก็สอนเหมือนกันนะเผื่อใครแบบว่า ไม่อยู่รับเกินถึงไม่จะง่ายขนาดนี้ ก็คือให้ทุกคนขึ้นบันไดจนกว่าจะถึงพวกไม้พวกเนี้ย นะก็ขึ้นไปขึ้นไป เจอห้องมันนี้ก็เข้ามา โดดขึ้นมาโอเค จริงกุญแจอยู่ข้างบนนะ ใครทำร่วงมาเนี่ย ประจำเลยเอาค้าง ค้างเวียนค้างค้าง โอเคหายค้างละเอาค้างอีกแล้ว ก็เพิ่งเปิดคลิปนี้ เป็นอะไรมันอีกมา โอ้ยไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนี่ ค้างไม่ได้หยุด รีบเดี๋ยวรีบกิน อ่ะหยิบกุญแจมาโอ้ยจ้าชิป อุ้ยเจ้าตัวนี้ก่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหลบแมวก่อนหลบแมวก่อนหลบแมวก่อน ถ้ามาที่ประตูนี้มันจะมีรูปประตูอยู่นะฮะแล้วก็เปิดประตูแล้วก็เข้ามันสามารถเข้าได้แล้วนี่ เอา หาเข้า ใช้แล้วมันจะมีเกราะอันนี้อยู่ กดกระโดดออกเพื่อจะออกนะนี่ไปฟันแมวได้เนาะ ทุกอย่างก็มีแค่กระโดดเดินแล้วก็ฟันแล้วก็กระโดดออกเนี่ย มันมีแค่เนี้ย หรือไม่ก็น่าจะมีอย่างอื่นด้วยแต่ผมก็ลืม นี่ทำได้ปะ บ่ได้ ออกค้าง สวัสดีพ่อกับแม่ <laughs> ดูดี ฝึก
เป็นฝรั่งให้ไป